สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กับแมปจิ๊บจิ๊บหนูหนู กันนะครับ โอ้มีคนขอแลกมา ผมมีบาซูก้า เฮ้ย ตัวละครใหม่หรือผมยังไม่ได้ผมอุตส่าห์ผมไม่ได้กลับมาเล่นแมปนี้มาโดนละ ก็คือแมปของซูเปอร์แฟรงค์นั่นเองนะครับ เออ ปฏิเสธก็ดีละ โอเค อันนั้นเสียงโรทัดพ่อผมเปิดโรทัดดูกันนะ โอ้ ตัวตัวนี้นี่เองตัวหาใหม่ ลองสุ่มดู บางเทื่อสุ่มได้ อื้อกำ เฮ้ย ได้ตัวโจรสลัด โอเค ผมก็จะเอาหนูระเบิดออก โอเค เอาหนูตัวนี้เข้าแทน ไป ไปเล่นกันเลย โอเค นี่คือกล่องสุ่ม กล่องสุ่มฟาร์มยันเอาออกแล้วนี่ โอเค เราไปเล่นกันเลยครับ ไม่มี ไม่ให้ด่านไล่ด่านหลายด่านมาก ไปเลย ยูฮู เอ่อ เมื่อกี้แม่ผมพูด นี่ เมื่อกี้แม่ผมพูดนะครับ ลงกับพ่อผมอยู่ โอเค ไปสนใจเรื่อง นี่ผมก็จะเอาด่านนี้เลย ด่านนี้แหละ วางไว้ตรงไหนเนาะ นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงประจำ จึ๊บ วางไปแล้ว ก็มาวางไหน เฮ้ย มีเงินพอพอดีเลย วาง ปัง
เอวมันหักนะหูน้ำ
โอเค อันนั้นพ่อผมพูดกับน้องผมนะ
ลุกยืนเลย
โอเค เราก็มาอัพไอ เจ้าปืนตัวนี้กัน ผมจะแซดเลย ตอนนั้นผมสุ่มได้ฟาร์มเงินนะ แต่ตอนนี้สุ่มได้ไก่ พาง พาง ตีช้ามากเลย อัพอันนี้ โอเค อันนั้นแม่พ่อผมเปิดโลทัสนะ ไม่ต้องสน มาสนเรื่องอันนี้ดีกว่า ป้าง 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 โอเค เราจะวางหม้อมดหนูไว้ตรงนี้กันนะ นี่คือจุดวางที่ผมชอบที่สุดในวางแม่มดหนูละ เออ วางไป คือมันเป็นตัวเสกกันนะ นี่เสกไปชีสเดินออกมาตุมติมตาม เพราะว่าต้องผมต้องมาอัพสไนละ นี่ตัวหนูตัวใหม่ที่ผมหาจะได้สุ่มเมื่อกี้ โอเค อืม สาย damage น้อยตีไว มันก็เหมือนกันนี่ อุ้ย วงใหญ่ สำหรับซื้อ sniper ป้าง รักหัวคมคมรักหัวคมคม โอ้อันนั้นน้องผมเล่นนะ ไม่ต้องสนใจเสียงป้างป้างนะ น้องผมกำลังเล่นอยู่
ตะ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 
โอเค ก่อนครูดาวไว้ขึ้นนะนี่ ตัวนี้ไง ตัวนี้มันตึง ก็ต้องมาอัพไอ้เต้านี่ก่อน อัพ สไนสำคัญบอกแล้ว ยิงเลยสไน นี่คือสไน โอเคผมจะวางหนูบาซูก้าไว้ตรงไหน ไม่ ผมจะวางหนูนี่
ลำลำลำ
ตอนนั้นผมสุ่มได้ฟาร์มนี่โคตรตึงโคตรโหด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเซก
พ่อ
โอเคอัพตัวเซก
พ่อรู้อยากให้ไฟเปิดประตูนะ
อันนั้นน้องผมพูดนะ
อยากให้พ่อเสียก่อนนะลูก
สไน
จะลงมาไว
ปั๊ม ปั๊มปั๊ม
นะ พ่อพูดลูกไม่
อะไรวะนั่นนะ
ลูกมีเวีย
น้อง ผมดูหนัง พ่อเปิดหนัง พ่อผมเปิดหนัง โอ้ โห แฮร์รี่พอตเตอร์ช่องสี่สิบสี่
มีกัน
เฮ้ยหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ
มีกันร้อยทางเดียว
เพราะ เพราะ หนังแฮร์รี่พอตเตอร์ได้นะ ผมก็ไปเปิดไปเปิดมาได้หาหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ ฮาจิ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 ใจ โซเลยหน่วยชีตของข้า ปังปัง ฟาร์มเย็นไหมก็ไม่มี
เขาจะเขียนน้ำมีเองไงนี่
เออน้องผมเขียน
พ่อ
น้องผมทำกะเบียกบ้าน
ดูดิ
โอเคต้องอัพตัวนี้ก่อน อัพตัวนี้ก่อน
พอเกี้ยงยังไม่ได้กินข้าว
ยิงแล้วสไน
มันเน่าละ
เชววางไอ้เจ้าสวนเจ้าสวินปะ
เน่าไปทั้งแถบ ยังแถบยังไม่ได้กินข้าว
นี่เจ้าหนู เจ้าหนูอะไรนี่ ของหัวหน้านูแหละ ราคาอัพตัวตัวอีกตัวหนึ่งนี่แพงจริง แพงจริงจริง เอากระบองฟาดเลยสิ โอเค พ่อมดกระแบกอยู่ตอนนี้ พ่อมดแบก สนใครไม่สนลูกใครปัง
ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขากำลังจะฆ่าปั๊ปปี้มันโหดร้ายเกินไป
โอ้ อันนั้นหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ หนังแฮร์รี่พอตเตอร์ นี่ หุ้ย เจ้าแยกล่างนี่ โอ้ย
แก แกไอ้สารเลวชั่วร้ายน่าขยะแขยงที่สุด
โอเค วางนี้ไป ผมต้องวางหลายแถว ไอ้พวกตัวนี้มันป่าเถื่อน เร็ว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 ยิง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 โอ้ยตัวหลุด
รู้สึกดีชะมัด
โอ้ สคิปไปเลย เดี๋ยวผมค่อยไปอัพ ผมมาอัพไอ้เจ้าปืนนี่ก่อน พัง เออ สไนเจ๋ง
เห็นมันไหมล่ะ ชอบดมกลิ่นต้นไม้ใบหญ้าเวลาลมโชย
เก็บเงินก่อนครับ หนังแฮร์รี่พอตเตอร์ ช่องที่
และดัมเบิลดอร์จะต้องเจอมัน
สี่สิบสี่ ถ้าใครอยากด
เขากำลังมารู้ไหมดัมเบิลดูอร์เขาบอกว่าอย่าหาฉันตอน
เออตอนนี้ผมลงคลิปอยู่นี่ อันนี้ก็ตอนหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ลินเลย
พ่อที่จัดการ คนดีนะดัมเบิลดอร์
เออ
เป็นคนดี
นี่นี่ เดี๋ยวต้องอัพเจ้านี่แป๊บ
เราจะอยู่กับคุณด้วยค่ะแฮกริด
พวกเธอไม่ควรนะ
โอ
คิด้ว่าฉันจะให้พวกเธอได้เห็นอย่างนั้นเหรอไม่ พวกเธอดื่มชาแล้วกลับไปได้ พ่อก่อนจะไปรอน
อันนี้ หนังแฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้ เอาเลย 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 ถ้าใครจำ map นี้ได้ก็คือ map ของซูเปอร์แฟง ปัง อัพ
ฉันต่างหาก
โอเค
เดี๋ยวก่อนนั่นอะไร
เดี๋ยวเรารอแป๊บ โตแลนไวมา ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาผม ก็เพราะผมมีตัวจัดการอยู่แล้ว
เย็นแล้ว มันเกือบจะมืดแล้ว พวกเธอไม่ควรอยู่ ถ้ามีใครเห็นพวกเธออยู่นอกปราสาทตอนค่ำแบบนี้ พวกเธอจะเดือดร้อนเดือดร้อนมาก
โอเค
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเธอแฮร์รี่ เออขอสักครู่เดียวนะครับ
อืม
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรหรอก
อืมเออบุญน้ำกินน้ำหวาน
โอ้
น้อง น้องผมชื่อบุญนำ
มันเขียนหนังสือบ่ได้เลย
น้องผมชื่อว่าบุญนำนะ
เอาออกมาแม่ มากินยังไงบันนี้บอกออกมา
เนี่ย เอ้า
บอกแล้วไม่ได้กิน อยู่ตู้เย็นพุ่นน่ะ
น้องผมพูดแท้ไป เดี๋ยวเอาแป๊บ คลิปใกล้จะจบละ
อะไร ฉันว่าฉันเพิ่งเห็น ช่างมันเถอะ ไปเถอะ
มันไม่ถึงเว็บที่สามสิบเลยนะ ด่านนี้ ตรงไหน ผมว่าผมแพ้เว็บนี้แหละ คงออกไม่ไหวแล้ว แมปซูเปอร์แฟรงค์ เว็บที่สิบห้า
เงินพอหรอก
พอพอนอน ฮาจิตาจิตาจิตือ หนูสไนเปอร์ นี่ มันต้องแพ้จากไหนสักเว็บหนึ่งเลย ป้าไปกินน้ำหวาน โอเค เราต้องแพ้เว็บแถวๆนี้แหละ สคริปต์ พอพอนอนแล้ว
เออเหรอ
ขอเอื้อเราไหม
ว่าผมไม่รอดเวฟนี้แน่ ขอให้บ้านแตก เฮ้ย บ้านแตก อัพ โอ้ Oh no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. เออผม อะไรนี่ ผมว่าผมต้องกิปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้กันนะครับ เออโดนเตะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ผมก็แพ้เวฟนี่แหละ เวฟที่ไม่ใช่ดิผมหลุดออกแมปข้างหน้าผมจะมาทำคลิปนะครับ โอเค ผมจะมาทำอีกนะ บ๊ายบาย Good morning วีวีวี โอ้ ว้าว.